สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ มาอัปเดตให้น้องๆแรงงานต่างด้าวนิดหน่อยก่อนนะคะ ก็คือ เอาเริ่มจากน้องๆแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในเมืองไทยก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือ น้องๆเนี่ยยื่นทำกระบวนการเหมือนกับ ปีที่แล้วเลยที่เพื่อนๆเขาทำกันก็คือไปเข้าไปในเว็บไซต์เดี๋ยวป้าลูกไก่จะใส่เอาไว้ให้นะคะ ก็คือเป็น เว็บไซต์ของกรมจัดหางานเนาะนะสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวเนาะก็คือว่าเขาก็จะมีรายละเอียดให้นะคะ แล้วถ้านายจ้างคนไหนใจดีก็คือเข้าไปกรอกในเว็บไซต์ e-work permit คือเหมือนเดิมเลยแล้วเดี๋ยวป้าลูกไก่จะแปะคลิปที่เคยทำเอาไว้อะ คือมันน่าจะเหมือนเดิมเลยวิธีการขั้นตอนนะ ถ้านายจ้างเป็นแบบว่าเอาพูดง่ายๆคือ ทำงานบริษัททำงานราชการนะเขาต้องทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนายจ้างแบบพ่อค้าแม่ค้าอาจจะลำบากนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีความรู้เนาะทำงานเรื่อง รู้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาน่าจะทำได้ก็ลองตามที่ป้าลูกไก่สอนในเว็บไซต์ในคลิปดูนะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราทำแบบ เข้าไปกรอกไม่ได้ล่ะทำไม่เป็นอะทำยังไง อันที่หนึ่งเลยเนาะก็ ถ้าเกิดกรอกไม่ได้เนี่ยนะคะอันนี้ตามข้อมูลของโทรจาก1111เนาะก็คือว่าให้ไปขอบัตรอนุญาตทำงานก่อนที่สำนักจัดหาแรงงานเนาะสำนักจัดหาแรงงานนะคะโอเคทีนี้ แล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลรัฐแต่โรงพยาบาลรัฐในรอบนี้ก็เปลี่ยนไปอีกเนาะโรงพยาบาลรัฐ จะดู ไม่แน่ใจคือณตอนนี้มันยังขึ้นอยู่ว่าเป็นสำหรับโรงพยาบาลรัฐสำหรับคนที่มีบัตรประกันสุขภาพค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยจะเห็นได้หมดเลยแต่น้องก็ต้องแบบเหมือนกับถ้าน้องมาจากสปป.ลาวก็อ่านไทยได้เนาะน้องกัมพูชาบางคนถ้าอยู่นานก็อาจจะอ่านไทยได้นะคะโอเค ไปที่จัดหาแรงงานก่อนเนาะอันดับที่1อันดับที่2ไปตรวจสุขภาพอันนี้คือไล่เรียงเนาะพอได้คิวเสร็จเขาก็จะบอกให้ไปตรวจสุขภาพอันดับที่3ก็คือไปที่ตม.ใน Big C 3ที่เนาะก็คือว่าที่ตม. Imperial ลาดพร้าวหรือว่า Big C ลาดพร้าวเนาะอันที่2ก็คือตม.ที่ Big C สะพานใหม่อันที่3ก็คือตม. Big C ราชบูรณะนะคะเสร็จแล้วขั้นที่4ก็คือทำบัตรสีชมพูที่เขตเนาะในกรุงเทพคือที่เขตถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดคาดว่าน่าจะเป็นที่สำนักงานอำเภอเนาะแต่ว่าไอ้บัตร สีชมพูเนี่ย ยังไม่ต้องรีบทำเนาะมันยังอีกนานเขากว่าจะทำเสร็จอะเขาคาดว่าน่าจะไปถึงปีหน้า ที่สำคัญก็คืออยากให้น้องๆค่อยๆเริ่มไปทำแล้วเนาะเพราะว่าไอ้บัตรอันใหม่เนี้ยก็คือเหมือนกับเพื่อนๆเลยที่เขาทำรอบที่แล้วก็คือว่าจะอยู่ในเมืองไทยได้ถึง 31 มีนาคม 2565 โอเคนะคะ สำหรับต่อไปคนที่นัดคิวแล้วแต่ เผอิญปิดประเทศโควิดเนาะ ก็ 111อ่ะเขาบอกศูนย์ราชการเนาะเขาบอกว่าให้ไปนัดคิวที่ตม.บิ๊กซีทั้ง 3 แห่งก็คืออย่างที่บอกคือไปรับบัตรคิวแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อ โอเคนะคะอันนี้คร่าวๆเนาะส่วนขั้นตอนอ่ะมันก็คือเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ยื่นแบบอินเทอร์เน็ตอ่ะที่ผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ มันก็จะ อาจจะสะดวกด้วยส่วนหนึ่งถ้ายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ ทำเสร็จแล้วก็จะต้องไปที่ ตม.แล้วก็ไปที่สำนักงาน จัดหางานระหว่างสองจุดเนี้ยคือพูดไม่ตรงกันเนาะอันนี้ป้าลูกไก่บอกก่อนคือศูนย์ราชการบอกแบบหนึ่งเนาะ แต่ส่วนเว็บไซต์อันนี้บอกอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็ยังไม่ชัดเจนว่าแล้วก็ถ้ายื่นแบบว่าใช้กระดาษอะไปที่ไหนก่อนตามที่ป้าลูกไก่ฟังมาคือถ้ายื่นกระดาษอะไปที่สำนักงานจัดหางานก่อนเนาะโอเคนะคะ มันก็จะงงๆสองที่น้องก็อาจจะต้องลองเสี่ยงที่จะไปดูเนาะเอาพูดอย่างนั้นดีกว่าแต่เมนหลักนะตอนนี้นะ ถ้า ใครนายจ้างที่แบบมีความรู้เนี่ยคือทำให้น้องหน่อยเถอะเนาะก็คือเข้าไปที่เว็บ e-work permit เนาะเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ข้างล่างนะคะ ทีนี้แรงงานที่อยู่ต่างประเทศเนาะ โหนี่คือเพิ่งเช็คให้เมื่อวานนี้เนาะขอบคุณมากนะคะมีคนถามมาหลายคนว่า จะต้องอยู่ยังไง คือบางคนบอกว่าต้องจ่ายเงิน 19,000 กว่าบาทแล้วจะได้นอนโรงแรมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคคือขออภัยป้าลูกไก่ไม่ได้เช็คตัวเลขค่าเงินให้เพราะว่าคิดว่าคงต่างกันเอาที่สำคัญนะตอนนี้ถ้าน้องเป็น อยู่ประเทศเมียนมา อยู่ประเทศสปป.ลาวอยู่กัมพูชา น้องๆไม่สามารถข้ามชายแดน ตามด่านชายแดนอะที่แบบว่าเข้ามาทางรถทางเดินเนี่ยไม่ได้นะ ทางเดียวที่น้องจะกลับเข้ามาในประเทศไทยได้คือ ผ่านการบินคือผ่านเครื่องบินอะ คือถ้าน้องมีบัตรมีวีซ่าอะไรแล้วเนี่ย แต่ว่าจะผ่านชายแดนนี่ยังไม่เปิดนะแม้ว่าเขาประกาศว่าเนาะสบคประกาศว่า น่าจะเปิดได้แต่ในทางปฏิบัติยังเปิดไม่ได้อันนี้คือ จากศูนย์ ราชการ 1111 ที่ ป้าลูกไก่โทรถามนะคะก็คือว่าด่านต่างๆยังไม่เปิดเนาะถ้ามีอะไรอัปเดตหรือใครทราบอะไรก็แจ้งข้างล่างด้วยเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วยนะคะ คือณตอนนี้ก็คือต้องมาทางเครื่องบิน หัวใจสำคัญอีกอันนึงก็คือจะต้องไปสถานทูตก่อนเพื่อขอใบอนุญาตว่าสามารถกลับมาที่ประเทศไทยได้เนาะนั่นคือไปสถานทูตนะ แล้วก็ต้องจองโรงแรม14วันต้องจองโรงแรม14วัน ฟังดูแล้วแบบว่ายากมากเลยอะเนาะมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงนะมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะที่ประกาศไปแล้วก็ประกาศแล้วก็ประกาศไปนะ มี คุณพี่ท่านหนึ่งเนาะไม่รู้ว่าใครเหมือนคอมเมนต์มาว่าป้าลูกไก่ไม่เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ คือทุกครั้งที่จะลงเนี่ยเช็คข้อมูล ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะแล้วก็บอกกับน้องๆทุกคลิปว่าไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการแล้วก็จะให้แหล่งข้อมูลเอาไว้ให้ด้วยว่ามันคืออยู่ตรงไหนนะคะแล้วที่พูดเนี่ยก็คือว่า จะพยายามยืนยันจากเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการกับ call center หน่วยงานราชการซึ่ง บางครั้งก็ ในทางปฏิบัติมันไม่ได้เป็นไปตามประกาศเนาะนะคะซึ่งก็อัปเดตให้มากที่สุดในทุกครั้งที่ทำคลิปนะคะก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ก็ขอบคุณด้วยที่คอมเมนต์มาแต่ว่า อันนี้ก็ พูดตามความจริงอะแม้แต่ call center ยังพูดเลยอะว่าคือประกาศสบคบอกว่าให้เข้ามาได้แต่ว่ายังเข้ามาไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยก็ ทำไงก็คือนี่คือความจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เช็คก็คือความจริงแม้แต่ call center ยังพูดอย่างนี้เลยก็ นี่คือความจริงที่ประเทศไทยค่ะ โอเคนะคะก็ตามนี้นะคะน้องๆที่อยู่ต่างประเทศก็ฟังดูแล้ว ถ้าน้องจะกลับเข้ามาก็หลายเงินอยู่เหมือนกันเนาะต้องจองโรงแรมด้วยจองที่พักด้วยนะคะซึ่ง ต้องไปสถานทูตด้วยอ่ะก็ตามนั้นก็คือต้องมาทางเครื่องบินอย่างเดียวโอเคนะคะก็คลิปนี้ยาวแล้วก็อันไหนไม่สำคัญก็ skip ข้ามไปละกันนะอันไหนสำคัญก็ตามนี้แล้วจะเดี๋ยวจะพยายามเขียนไว้ข้างล่างในรายละเอียดอีกทีนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะส่วนน้องที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะก็ทำเหอะทยอยทำนะคะให้นายจ้างเข้าไปใน e-work permit เนาะเดี๋ยวป้าลูกไก่จะส่งคลิปที่เคยอธิบายว่าทำยังไงนะคะโอเคนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีทุกคนค่ะขอให้ได้บัตรง่ายๆสะดวกๆค่ะสวัสดีค่ะ